ที่หนึ่งป่าหมากที่สองแม่หานและที่สามบ้านแม่ตอบเหนือค่ะ
และที่เป็นที่หนึ่งนะครับเป็นนักเรียนจากใต้นะครับ ที่สามจะเป็นป่าหากับตกเหนือนะครับ
ค่ะสำหรับรายการรุ่นวิ่ง แปดสิบ เมตร สิบ ปีชายนะคะที่หนึ่งป่าหมากที่สองแม่หานและที่สามโรงเรียนบ้านแม่ตอบเหนือค่ะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายบ้านกาศนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างโรงเรียนบ้านแม่ต๊อบใต้ โรงเรียนบ้านแพะนะครับผลการเสี่ยงทายโรงเรียนบ้านแพะ เลือกแทน เข้าสองทีมพร้อมนะครับ
ค่ะสำหรับรายการต่อไปนะคะรายการวิ่ง แปดสิบ เมตร สิบ ปีหญิงค่ะรายการวิ่ง แปดสิบ เมตร สิบ ปีหญิงที่หนึ่งโรงเรียนดอนชัยวิทยาที่สองโรงเรียนบ้านแม่ตอบใต้และที่สามโรงเรียนบ้านแม่ตอบเหนือค่ะค่ะในการนี้นะคะขอเรียนเชิญทางผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ตอบเหนือนะคะมอบรางวัลให้กับนักกีฬารายการวิ่ง แปดสิบ เมตรขอเรียนเชิญค่ะ รายการวิ่ง แปดสิบ เมตร สิบ ปีหญิงนะคะที่หนึ่งโรงเรียนดอนชัยวิทยาที่สองโรงเรียนบ้านแม่ตอบใต้และที่สามโรงเรียนบ้านแม่ตอบเหนือค่ะ
สองเท่า สามารถเกิดวิ่งได้นะครับแต่ว่าที่ออกนอกเมืองนะครับถ้าออกนอกเมืองไม่ฟาวนะครับ ยกเท้าเกิดไม่ได้นะครับ สอง สาม รู้กติกาไปนะครับเราจะได้ไปเป็นตัวแทนแข่งในระดับ อำเภอต่อไปนะครับ ชนะแต้มทั้งสามเซตนะครับ วันนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับใครชนะ
สามเท่า
ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการวิ่งแปดสิบเมตรนะคะรุ่น
ก็เป็นตัวแทนของ ศูนย์บ้านกาดไปนะครับ
สิบสอง ปีชาย รายการวิ่ง แปดสิบ เมตรรุ่น สิบสอง ปีชาย ที่หนึ่งแม่ตอบใต้ที่สองโรงเรียนบ้านศพหานและที่สามโรงเรียนบ้านแม่หานค่ะ ค่ะรายการวิ่ง แปดสิบ เมตรสิบสองปีชายนะคะที่หนึ่งโรงเรียนบ้านแม่ตอบใต้ที่สองโรงเรียนบ้านศพหานและที่สามโรงเรียนบ้านแม่หานค่ะรายการนี้นะคะขอเรียนเชิญทางเจ้าหน้าที่
สามต่อสี่
เสียงหน่อยเสียงหน่อยมีเสียงกันด้วยพลอยพลอยอ่ะ
รพสตนะคะ คุณเดชานะคะมอบรางวัลให้กับนักกีฬาด้วยค่ะ
ห้าสี่ห้าสาม
ถอยหน่อยถอยใกล้หน่อยลูกใกล้ๆไม่มี
สามหก เจ็ดสาม สี่เจ็ด
รายการต่อไปนะคะเป็นการประกาศผลรางวัลรายการวิ่ง แปดสิบ เมตรนะคะ สิบสอง ปีหญิงนะคะวิ่ง แปดสิบ เมตร สิบสอง ปีหญิงที่หนึ่งดอนชัยวิทยาค่ะ
แปดต่อสี่
ที่สองแม่หานและที่สามศพหาน รายการวิ่ง แปดสิบ เมตรรุ่น สิบสอง ปีหญิงนะคะที่หนึ่งโรงเรียนดอนชัยวิทยาที่สองโรงเรียนบ้านแม่หานและที่สามโรงเรียนบ้านศพหานค่ะค่ะสำหรับรายการนี้นะคะขอเรียนเชิญทางคุณพ่ออัธพิสิทธิ์นะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาวิ่ง
สี่ต่อเก้า
แปดสิบ เมตรรุ่น สิบสอง ปีหญิงค่ะเรียนเชิญค่ะ
สิบต่อสี่ สี่ต่อสิบเอ็ด สิบสองต่อสี่
ค่ะสำหรับรายการต่อไปนะคะ รายการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ประกาศผลรายการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ รุ่น สิบ ปีชายนะคะ
สี่ต่อสิบสาม
ที่หนึ่งโรงเรียนบ้านขุนแม่ตอบ ที่สองโรงเรียนบ้าน แม่หานนะคะ และที่สามโรงเรียนบ้านป่าหมากนะคะ
อีกแต้มเดียวเกมนะครับ
รายการวิ่ง หนึ่งร้อย
สิบสี่ต่อสี่
เมตรนะคะรุ่นสิบ ปีชายนะคะ ที่หนึ่งโรงเรียนบ้านขุนแม่ตอบ ที่สองโรงเรียนบ้านแม่หาน และที่สามโรงเรียนบ้านป่าหมากค่ะ
ถ้าแพ้จับลูกครับ
ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทาง ท่านผู้อำนวยการประเสริฐแปลงมูลผู้อำนวยการโรงเรียนดอนชัยวิทยา
ห้า สิบสี่
ให้เกียรติมอบรางวัลสำหรับรายการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร สิบ ปีชายค่ะ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับทีมแม่ตอบใต้ชนะทีมโรงเรียนบ้านแพะด้วยคะแนนสิบห้าต่อห้า นักกีฬาเปลี่ยนแดนพักสองนาทีครับ